สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณตรัย Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการ์ดดาบพิฆาตอสูรจากขนมแคมปัสนะครับผมการ์ด rare นะครับผมมีทั้งหมด 28 แบบนะครับผมการ์ดซีรีส์หรือว่าการ์ดธรรมดามีทั้งหมด 38 แบบนะครับ <coughs> ส่วนการ์ด super rare นี่นะครับมี 14 แบบนะครับผมแต่ว่าผมมีแค่ 9 แบบนะครับผม แล้วก็มีการ์ด secret อีกหนึ่งแบบนะครับผมมีแค่ 500 ใบของโลกเท่านั้นนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งห่อเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาครับใบแรกครับ โอ้ย เทปติดมือ มานะครับ ชิงเฮ้ย อิโนสุเกะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับ ชเวฟโอบาไนครับผมนี่ครับ เป็นการ์ด rare ทั้งคู่เลยนะครับผมที่ผมได้มานะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้การ์ดโอเคนะครับ เรามาแกะกันต่อนะครับ อีก 4 ใบนะครับผม ใบแรกนะครับ อุซุยเทนเย็นนะครับผมนี่ครับ <coughs> ใบต่อไป ชเวฟ มิสซิลิครับผมนี่ครับการ์ด rare ครับ นี่ครับ มานะครับ ชเวฟ การ์ดซีรีส์นะครับผมเป็นทันจิโร่กับฮากาเนสึกะนะครับผม ต่อมานะครับ ใบสุดท้ายแล้วครับ ชเวฟคุณฮากาเนสึกะแบบเดียวๆนะครับผม ก็สำหรับการ์ดวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะผม ใบแรกก็จะเป็นอิโนสุเกะก่อนเลยนะครับผม ใบต่อมาเป็นโอบาไนนะครับผมเสาหลักอสรพิษนะครับ ต่อมาเป็นอุซุยเทนเย็นนะครับผมเสาหลักเสียงครับผม เดี๋ยวเรียงก่อน โอเคนะครับสำหรับการ์ดที่ผมชอบนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นทันจิโร่นะครับผมนะครับ เพราะว่าผมชอบทันจิโร่มากๆเลยนะครับ แล้วกว่าจะได้นี่ต้องซื้อไปเป็น10 10ถุงเลยนะครับ ผมกว่าจะได้นะครับ แล้วก็นี่ครับผมการ์ดทองนะครับ ผมก็ชอบทั้ง 3 ใบเลยนะครับผม แล้วก็ที่แกะเนี่ยได้ทั้ง 3 ใบรวดเลยนะครับผมนี่ทันจิโร่กับเซนิสึนะครับ แล้วก็อิโนสุเกะครับผม นี่นะครับ โอเคเลยเดี๋ยวเรียงก่อน แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะก็คือชิโนบุครับผม เพราะว่ามันสวยอะชิโนบุสวยนะครับ แล้วเป็นการ์ด pink gold ใบแรกที่ผมมีด้วยนะครับผมไปแกะที่โรงเรียนแล้วได้มานะผมนี่นะครับสำหรับชิโนบุนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบดาบพิฆาตอสูรแบบผมนะครับ ก็อย่าลืมไปหามาสะสมแบบผมนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ นี่เหมือนกันเลย